สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาแกะกล่อง Unboxing สำหรับ Redmi Note 14 นะครับ ตัว 4G นะครับผม นะฮะเดี๋ยวขออนุญาตแกะเครื่องได้เลย นะฮะ มาช้าแต่มานะครับ ขออนุญาตเพื่อนๆนิดหนึ่งนะครับ นะ ฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าดีไซน์เนี่ย จะสวยขนาดไหนนะครับผมนะฮะหลังจากที่เพิ่งเปิดตัวสำหรับ Redmi Note 14 Series เองนะฮะนี่เปิดมาก็เจอในเรื่องของตัว soft case ก่อนนะครับ อยู่ในนี้ให้ดูตัวเครื่อง ตัวนี้เป็นสีเขียวนะครับ ให้เพื่อนดูดีไซน์นิดนึงนะครับผมกล้องหลังอยู่ที่ 108 ล้านพิกเซลพร้อม AI Camera นี่เองนะฮะ แบตเตอรี่ 5,500 มิลลิแอมป์นะครับ รองรับ fast charge 33 วัตต์นะครับผมนี่เป็นสีเขียวสวยเลยนะฮะ นะเขียวมิ้นท์เดี๋ยวขออนุญาตเปิดเครื่องเลยนะครับ นี่นะเพื่อนดูจุดขายก่อนนะฮะ CPU ตัว MediaTek นะฮะ Helio G99 Ultra นั่นเองนะฮะ กระจก Gorilla Glass นะฮะนั่นเอง Refresh Rate 120 Hz นะครับ Fingerprint Scan บนจอนั่นเองนะครับผมนะฮะ Easy Care นั่นเอง Display นะครับ อุปกรณ์สายชาร์จให้ดูเพื่อนดูนะครับ เป็น USB Type C เลยนะครับ นะฮะก็ยังมีแถมให้เนาะ33 วัตต์นะครับผมนะสำหรับ Xiaomi นั่นเองนะฮะ นะครับจะเป็นตัวนี้ เคสจะเป็นเคสอย่างนี้นะครับ นะฮะเดี๋ยวเราให้เพื่อนๆได้ดูกันเลยนะครับ เป็นเคสสีดำนั่นเองเนาะ ขออนุญาตนิดหนึ่งนะ นี่นะครับ เป็นเคส นะฮะปกป้องตรงมนูกล้องนิดหนึ่งนะครับ เห็นไหมฮะเคสจะยกขึ้นมาสูงเลยนะครับผมนะครับ รอบนี้ออกแบบดีไซน์ เคสได้หนาแน่นเลยนะครับผม นะครับ ตอนนี้เรากำลังเปิดเครื่องเนาะ จอเป็นจอ AMOLED เลยนะครับผมนะฮะ วันนี้ขนาดหน้าจอเท่าไหร่นะครับ
6.67 นิ้วครับผม
6.67 นิ้ว refresh rate 120 Hz นะครับ รองรับในเรื่องของ พิกเซลสีเนี่ย contrast ratio 5 ล้านต่อ 1 นะครับ รองรับ 10 บิตด้วยนะครับผม
ใส่แล้ว
แล้วก็ในเรื่องของตัว Dolby Vision ด้วยไหมฮะตัวนี้ นะครับ Android 14 นะครับผม รันอยู่บนตัว Xiaomi HyperOS นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับผมเพื่อนๆ นะครับ ถือว่าเป็นกระแสมากๆสำหรับเจ้า Redmi Note 14 Series นะฮะตัวที่เราแกะให้ดูเนี่ยจะเป็นตัว 4G นั่นเองนะครับ นะฮะ CPU ตัวใหม่ไหลลื่นแน่นอนเนาะ
สีเขียวสวย
แบตจุกๆไปเลยนะครับอุปกรณ์สายชาร์จนะครับผมนะฮะ ไม่ต้องไปซื้อเพิ่มนะครับผมขออนุญาตใช้เวลานิดนึงนะครับ ให้ดูดีไซน์ก่อน นะฮะตัวนี้มากล้องหลังกี่ตัวครับ
3 ตัวครับผม
นะฮะ108 ล้านพิกเซลแล้วอะไรฮะ
Ultra wide 8 ล้าน macro 2 ล้าน แล้วก็ไฟแฟลช
Ultra wide 8 ล้านแล้วก็ macro 2 ล้าน แล้วมีตัว ไฟแฟลชนั่นเองนะครับ ส่วนกล้องหน้าเท่าไหร่
กล้องหน้า 20 ล้านทุกตัว
กล้องหน้า 20 ล้านทุกตัวนะครับเพื่อนฟังไม่ผิดนะครับ มีการอัปเกรดขึ้นมาจากตัว Redmi Note 13 Series นั่นเองนะครับ นะฮะการันตีคุ้มค่าแน่นอนรอบนี้นะฮะ นะครับอาจจะช้านิดหนึ่งนะครับผมเพื่อนๆขออภัยนะครับผมนะพอดีเพิ่งแกะเครื่องเนาะ ให้เพื่อนเดี๋ยวจะให้เพื่อนดูในเรื่องของความสวยของหน้าจอนิดหนึ่งนะครับ
มันต้องอัปเดต
และเรื่องของการตั้งค่าต่างๆนะครับ นะ คลิปอาจจะยาวนิดหนึ่งนะครับเพื่อนนะฮะ แล้วก็ในเรื่องของตัวสแกนและด้วยมือเหมือนเดิมนะครับผมอยู่บนจอนะครับผมนะฮะ ตัวนี้การันตีแน่นอนเนาะ นะครับใช้งานสบายเลยนะครับสำหรับเจ้า Redmi Note
อยากได้เป็นแบบนี้หรือเปล่าพี่เป็นลิ้นชักแบบนี้ไหม หรือว่าจะเป็นแบบแอปอยู่ข้างด้านหน้าทั้งหมด
มี 2แบบให้เลือกนะครับผมนะฮะ
อ๋อ
ไม่มีปุ่มแล้วก็มีปุ่ม
มีเลือกสองแบบพี่
ยังไงนะพี่
นะครับ
ถ้าเป็นแอปทั้งหมดจะรวมอยู่ด้านหน้าหรือว่าจะเลือกเป็นแบบเก็บไว้ในลิ้นชักนี่ครับปัดขึ้นมาก็อยู่ทั้งหมดอะไรเงี้ย
ปัดซ้ายขวาก็ได้
ใช่
อ๋อมันเลือกได้อย่างเดียวใช่ไหม
อัน เลือกได้ใช่
อ๋อเนี่ยพี่
โอเค
นะครับ
เป็นอย่างสองนะครับเป็นแบบลิ้นชักนะครับผม
แบบลิ้นชักนะฮะเวลา setting หน้าจอเนาะ
ใช่ครับเวลาติดตั้งแอป
เราเข้ามาเลือกได้เลยนะครับผม นะครับ Xiaomi เขาใส่ใจทุกรายละเอียดนะครับ
อ๋อ ที่จะให้ดูให้หน่อยอะว่า
นี่รันตัว HyperOS นะครับผม
เป็นอะไรคือแบบว่าเราใช้งานอยู่แล้วแบบ
นะครับตอนนี้มีกี่สีนะฮะ
สามสี
มีสีอะไรบ้างครับผม
สี
เขียวสีดำสีม่วงนะครับผม3สีนะเพื่อนเขียวดำม่วงนะครับ
เขียวสีดำสีม่วง
ใช้คนเดียว ใช้คนเดียว
นี่นะครับดูภาพความสว่างของจอถือว่าโอเคเลยนะฮะ จอสวยเลย
สว่าง 2,100นี่สว่าง
นะครับ
เราใช้งานอยู่เนี้ยมันก็เด้งขึ้นมาเลย
นะครับผม
ไม่ได้โหลดอะไรเลยเนี่ย
นะครับผมนะก็ หลายๆอย่างนะครับผมมีแบบให้เลือกเยอะแยะเลยนะครับผม ปรับในเรื่องของตัว refresh rate ในเรื่องของค่าเฮิร์ตซ์ต่างๆนะครับ นะครับ ขอดูในเรื่องของรายละเอียดการตั้งค่านิดหนึ่ง ตอนนี้เราเข้า Play Store นะฮะ นะครับ นะครับก็ตอนนี้เราพูดในส่วนของตัว part กล้องกันบ้างนะครับผมเดี๋ยวเปิดกล้องกันนิดนึงให้เพื่อนดูภาพตัวอย่างนะครับ นี่นะครับผมนะพรีเซนเตอร์เป็นผมเองนะครับ จาก screen tone เนี่ยฮะมีการซูมภาพด้วยอันนี้ระยะเท่าไหร่ครับผม
ระยะคูณสองครับผม
นี่2เท่านะครับผมนะฮะจะสังเกตได้ว่า
ในระยะปกติ
อันนี้ปกติเลยนะฮะจะสังเกตได้ว่าสีเที่ยงตรงนะฮะไม่มี over นะฮะ screen tone ถือว่าใช้ได้เลยนะครับเพื่อนฮะตัวนี้ก็มีโหมดในเรื่องของตัว AI ด้วยเข้ามาช่วยนะครับ ดูภาพอีกภาพหนึ่งนะครับผม
หมดปกติ
อันนี้ปกตินะฮะ นะครับค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะครับผม แล้วก็มีตัวอย่างภาพ slow motion ด้วยนะครับผม เมื่อกี้แอบถ่ายภาพ slow motion ไว้นะฮะนี่เป็นการผมเดินเองนะฮะ นะครับลอง test ให้เพื่อนดูเฉยๆนะครับผมนะฮะ ว่าตัวเนี้ย Xiaomi เนี่ย Redmi Note 14 4G เนี่ยเขาใส่ในเรื่องของโหมด Slow Motion ให้ด้วยนะ นี่ฮะ เห็นไหมฮะ ก็ถือว่า smooth ครับผมเพื่อนๆนะครับผมเท่าที่ลอง test นะครับเดี๋ยวลองดูเข้าฟังก์ชันกล้องนิดนึง มีอะไรมั่งฟังก์ชันกล้อง นะครับ
โหมดโปร
มีโหมด Pro มีเอกสาร นะครับผม มีเอกสารนะครับผมมีถ่ายภาพมี portrait แล้วก็เพิ่มเติมมีอะไรมั่งครับ กลางคืน
เพิ่มเติม
นะเพิ่มเติมก็สามารถมาปรับตรงนี้ได้ด้วยนะนี่เห็นไหมฮะมันมีลูกเล่นให้เลือกนะครับ ตรงนี้ นะ Xiaomi ใส่ใจมานะฮะ เห็นไหมฮะ slow motion pano มีหมดวิดีโอคู่นะครับผมนะฮะ ถือว่าค่อนข้างครบเลยส่วนกล้องหน้าเท่าไหร่ 20 ล้านพิกเซลตัวเนี้ย
ใช่ครับผม
กล้องหน้าขออนุญาตเปิดให้เพื่อนดูนิดนึงถ่ายกันเร็วๆเลยนี่นะครับ กล้องหน้านะครับ ก็ถือว่าผมมองจากจอเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้าง สีไม่หลอกนะครับผมนะครับ ถ่ายมา สำหรับ ก็จะมีในเรื่องของตัว Beauty ให้นิดหนึ่งนะครับผมก็สามารถเข้าไปปรับได้ไปปิดได้ถ้าไม่ชอบนะฮะก็มีฟิลเตอร์ให้เลือกด้วย ส่วนกล้องหน้า 20 ล้านนะครับเพื่อน
Ultra Wide 0.8 นะ
ๆมี Ultra Wide 0.8 ด้วยนะครับผมสามารถปรับได้นะครับประมาณนี้ครับผม part กล้องเนาะ นะครับผมก็ เปิดให้เพื่อนๆดูแล้วนะครับ ว่ากล้อง Xiaomi Redmi Note 14 4G เป็นไงนะครับผมครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมนะเพื่อนเป็นว่าประมาณนี้นะครับ แกะกล่องให้ดูเนาะก็ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ